ค่ะมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์เป็นวันที่เจ็ดนะคะ กันยายนสองห้าหกแปดเป็นวันพระนะคะนนทิยาไปทำบุญอยู่วัดแล้วก็ นำของมาไหว้ปู่นะคะ ที่ เอฟ ซี โชคดีนะคะ ที่เพิ่นโชคดีแนวทางของปู่เลขเล่าเข่าแปดแปดนะคะ ปู่ให้แปดสองแปดเลขเล่าออกศูนย์แปดแปดนะคะ เลขไทยปู่ให้ หนึ่งสามแปดเลขไทยออกสามหนึ่งลางนะคะนนทิยาก็เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี หลายท่านหลายคนโอนเงินมาให้นนทิยาซื้อน้ำซื้อพวงมาลัย ผลไม้ไหว้ปู่นะคะก็ขอโมทนาบุญกับ เอฟ ซี ขออนุญาตบ่ได้อ่านรายชื่อเด้อค่ะ นะคะ นนทิยาก็ขอต้องงวดให้ เอฟ ซี นะคะเฮากับมาลุ้นนำกันว่าเลขธูปจะเป็นตัวใดนะคะ นะคะนนทิยาจุดธูปไว้ตรงนี้นะคะ นะคะ ก็มาลุ้นนำกันว่าปู่จะ ให้แนวทางลูกหลานเป็นเลขตัวใดนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะไปซ่องตามองค์ปู่แล้วก็คอยมาซ่องเลขธูปนำกันนะคะ มื้อนี้เป็นวันศาสตร์ไทยนะคะ เป็นบุญใหญ่หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะคะนนทิยาอาจจะ รีบๆนะคะ เพราะว่าเวลาบ่หลายเพิ่นให้เวลาชั่วโมงเดียวต้องกลับไปเพลอีกนะคะ ไปวัดตอนเช้าแล้วก็มาไหว้ปู่ไหว้ปู่คะแล้วต้องกลับไปเพลให้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ ต้องทำเวลาตรงนั้นอาจจะบ่ได้ซ่องให้ เอฟ ซี โดนนะคะ นะคะ นนทิยาก็เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี เห็นเลขตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อค่ะ ปู่เปิดหูเปิดตาให้ลูกช้างลูกม้าเห็นตัวที่จะใช่นะคะ แนวทางของปู่เลขธูปไปได้ทั้งไทยทั้งลาวนะคะ นะคะทางวัดกระเทคอนกรีตแล้วแล้วนะคะหมู่บ้านนี่ ถ้า นนทิยาโชคดีอีกนนทิยาก็จะเก็บเงินไปปลูกบ้านให้ปู่ปู่ตานะคะ อยู่ภูมิเดียวกันกับปู่ขาวห่างปู่ขาวประมาณ ร้อยเมตรนะคะ ค่ะ วันที่ผ่านมานนทิยาก็โชคดีกับแนวทางของปู่นนทิยาถูกแปดแปดนะคะ เลขเล่านะคะ ปู่ให้แปดสองแปดนะคะนนทิยาก็ตัดให้แปดสองสองแปดกับแปดแปดผลปรากฏว่าเลขเล่าออกศูนย์แปดแปดนะคะ นะคะ
อืม กินอะไรกิน
เอฟ ซี ท่านใดเห็นตัวเลขก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อค่ะนนทิยาอาจจะตาบ่ดีบารมีบ่หลายอาจจะบ่เห็นตัวเลขนะคะ อาจจะเป็นได้แค่สะพานบุญนะคะ เป็นชิ้นแรกของงวดนี้นะคะ แต่ละงวดนนทิยาจะมาไหว้ปู่ สองคลิปนะคะ คลิปแรกกับคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ น่านี่ยุ่งหลายจักหน่อยนะ หลายท่านหลายคนคอมเมนต์มาถามเอ่อพิกัดปูนะคะ ปู่ขาวนี่อยู่หลังโรงเรียนหนองแวงม่วง หรือหลังวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะ อยู่ดอนปูตานะคะ อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ อยู่หลังวัดหนองแวงม่วง หลังวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วง หลังโรงเรียนหนองแวงม่วง ตำบลกุดโดน อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ หลายท่านหลายคนคอมเมนต์มาพิกัดนะคะ เพิ่นอยากมาขอพรปู่นะคะ
ออกนอกเนาะ อืมออกนอก ออกข้างนอก
มาซ่องเลขธูปนำกันนะคะ รู้สึกว่าปู่จะให้เลขเบิ้ลอีกแล้วนะคะ นนทิยาวาดีนะคะ เลขเบิ้ลนี่จะเป็นข้อดีคือบ่ต้องลงทุนหลายนะคะ แนวทางของปู่นี่ไปได้ทั้งไทยทั้งลาวนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งนะคะ ตัวที่หนึ่งก็รู้สึกว่าจะเป็นเลขหนึ่งนะคะ ตัวที่สองก็เลขหนึ่ง หรือ เอฟ ซี เห็นตัวแรกเป็นเลขตัวใดก็คอมเมนต์เด้อค่ะ ตามสายตานนทิยาว่าเป็นเลขหนึ่งนะคะ เป็นหนึ่งหนึ่งนะคะเข้ากับมาลุ้นนำกันตัวที่สามจะเป็นเลขตัวใดนะคะ แนวทางของปู่ไปได้ทั้งรัฐบาลไทยทั้งเพื่อนบ้านนะคะ อาจจะไปลุ้นตามลาวตอนเย็นๆนะคะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์หรือวันพุธนะคะ นนทิยาจะมาแค่ งวดหนึ่งสองครั้งนะคะ ไปได้ทั้งไทยทั้งลาวงวดที่ผ่านมานี่สินแรกปู่ให้หนึ่งสามแปดเลขออกสามหนึ่งลางนะคะ สินสุดท้ายปู่ให้แปดสองแปดเลขออกศูนย์แปดแปดบนนะคะ นะคะสำหรับงวดนี้เราก็มาลุ้นนำกันว่าเลขตัวที่สามจะเป็นตัวใดนะคะ อ่านี่ยุงหลายจังน้อยผู้ใดจะมาหาปู่กับพกกอย่อมานำเด้อพี่น้องยุงหลายนะคะนนทิยาต้องใส่กอย่อสเปรย์ฉีดตลอดนะคะ นะคะนนทิยาซูมเบิ่งนำกันว่าตัวแรกเป็นเลขหยังนะคะ ตามสายตานนทิยาว่าเบิ่งอย่างหนึ่งก็คือศูนย์เบิ่งอย่างหนึ่งก็คือเก้าแต่ว่ามันบ่ชัด ก็เลยเอาเป็นหนึ่งหนึ่งนะคะ ตัวที่แรกเป็นเลขหนึ่งหรือ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดนะคะก็มาลุ้นตัวที่สามไปนำกัน ตัวที่สามคล้ายๆเลข คล้ายๆเลขหกนะคะ อาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งหก หรือพี่น้อง เอฟ ซี เห็นตัวแรกเป็นเลขเก้าหรือเลขศูนย์นะคะ ตามสายตานนทิยาว่ามันบ่ชัดมันคล้ายๆเลขหนึ่งนะคะ ตัวที่สามนี่อาจจะเป็นเลขหกนะคะ
อ่ะ
เห็นเป็นตัวใด
ข่อยข่อยข่อยเบิ่งข่อยก็การันตีบ่ได้
เอฟ ซี เห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เด้อค่ะ
เออเบิ่งเอาโลด
มื้อนี้นนทิยาอาจจะรีบจักหน่อยนะคะ เลขหกหรือเลขห้านะคะ
อืม
กำลังโผล่แล้วนะ
ตามหลักการเบิ่งแล้วคือว่ามันอยู่กึ่งกลาง สิว่าตัวใดก็บ่ได้
อ่า เป็นเลขห้านะคะ
เออ เออ ตีไปโลด
นะคะ
โอ้ ยุ่งหลาย
เป็นหนึ่งหนึ่งห้านะคะ ตามสายตานนทิยาว่าเป็นเลขหนึ่งหนึ่งห้านะคะ เป็นเลขเบิ้ลนะคะ สามารถซื้อได้หนึ่งห้าห้าหนึ่งหรือหนึ่งหนึ่งนะคะ
อืมไหน
นะคะ
บ่
ตั้งกล้องแล้ว
ยุ่งหลายอีหลีเนี่ย โอ้เป็นมันยุ่งกว่าเนี่ยยุ่งหลายอีหลี โอ้ปวดเลยเนี่ย ยุ่งขา
กันน่าจะเป็นห้า เป็นเจ็ดเจ็ดห้านะคะกัน หรือ ห้าเจ็ดเจ็ดนะคะ เลขหนึ่งก็เลขเจ็ดคล้ายๆกันนะคะ อันนี้ชุดกันนะคะ นะคะตามสายตานนทิยาว่าเป็นหนึ่งหนึ่งห้านะคะ เอาเดี๋ยวสิสรุปให้เด้อค่ะ สรุปแนวทางของปู่ขาวให้โชคนะคะ งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกแปด นนทิยาเห็นเป็นหนึ่งหนึ่งห้านะคะ หมุนกลับจะเป็นห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ ตัดให้แล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าหาหนึ่งนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ กันก็คือกันเลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดแต่เป็นเจ็ดเจ็ดห้านะคะห้าเจ็ดเจ็ดกันให้เจ็ดเจ็ดตัดให้เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดห้านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของปู่ขาวให้โชคนะคะ ให้เลขเบิ้ลนะคะ รู้สึกว่าธูปแตกเด้อพี่น้อง นะคะ ธูป
เบิ่งไปไหนผมผมผมมานี่แม่ เจ้าเบิ่งก็หอยได้ผมไปผมทายที่ดิ
ธูปเริ่มแตกแล้วนะคะ
เอ
นะคะ
อ นี่เป็นสี่เจ้าเบิ่งได้ นี่โทรศัพท์ไป
นะคะธูปเริ่มแตกนะ
เออให้เจ้าบอกก่อน
นะคะ ปูนนทิยาจุดธูปขอแนวทางให้ เอฟ ซี ได้เลขหนึ่งหนึ่งห้านะคะก็ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภนะคะขอให้ เอฟ ซี โชคดีบ่ว่าจะไปรัฐบาลไทยหรือไปตำลาวตอนเย็นๆวันจันทร์นี่ให้ เอฟ ซี โชคดีกับเลขธูปกับแนวทางของปูนะคะเมตตาลูกหลานนะคะ ขอให้ออกหนึ่งหนึ่งห้าหรือห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ บ่ว่ารัฐบาลไทยหรือประเทศเพื่อนบ้านตามล่าตอนเย็นๆวันจันทร์นะคะวันจันทร์ที่แปดขอให้เลขออกอยู่ในนี้เด้อค่ะปู นะคะ ธูปเริ่มแตกนะคะ คล้ายๆว่าเพิ่นตัดเลขตัวบนออกเหลือแต่หนึ่งหาหาหนึ่งนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของปู่ขาวให้โชคนะคะ อ้าว ตามนี้เลยพี่น้องนนทิยาตัดให้แล้วนะคะ ธูปแตกนะคะ เหลือแต่หนึ่งหานะคะนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของปู่ขาวให้โชคนะคะ ขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะจะได้ร่วมทำบุญปลูกบ้านหลังไม้ให้ปู่ตานะคะ บ่เกินเดือนนี้นนทิยาว่าสร้างแน่ๆสร้างแน่นอนนะคะนะคะ ให้ เอฟ ซี โชคดีกันแนวทางของปู่ขาวให้โชคนะคะ